โอเคก็วันนี้เดี๋ยวจะไปสนาม วังน้อย ก็ พี่ฟาร์มชวนไป พอดี เหมือนเขาให้ไปลองขี่ทดสอบลาย Gymkhana ก็ห่างไปนานแล้วตั้งแต่โควิดก็ไม่ได้ขี่ Gymkhana เลย อันนี้ก็เลย ถือเป็นโอกาสดีว่าจะได้ กลับมาขี่อีกครั้งแถมเป็น Hornet ซะด้วยซึ่งไม่เคยเอาไปขี่ Gymkhana มาก่อนเลย ปกติใช้แต่ GSX-R 150เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง อาจจะขี่ได้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแน่นอนแหละเพราะว่า ห่างไปนานด้วยแล้วก็ ไม่ชินรถอีกขี่ได้ไม่เหมือนเดิมแน่ แหม NSR เราเนี่ยมันสวยจริงๆ จริงๆถ้าไม่ติดว่าต้องเอาคันใหญ่ไปขี่นี่ เอา NSR ไปแล้วเนี่ย แต่พี่ฟาร์มชวนเที่ยวต่อด้วยแหละ ถ้าไม่เที่ยวต่อก็คงจะ เอา NSR ไป มาถึงแล้วสนาม Wangnoi Speed Avenue ก็จริงๆวันนี้เขาจะจัดแข่งน่าจะวันที่ 27 มั้ง แล้วเขาก็เชิญพี่ฟาร์มมาให้ มาแบบ มาช่วยดูอะไรเงี้ยมาลองขี่ แล้วพี่ฟาร์มก็เลยชวนเรามาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันต่อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอย่างเงี้ย เราจะไม่เห็นตรงนั้นแต่เนี้ยเห็นแล้วอย่างเงี้ยจิ้มเข้ามานี่โอ้ลงนี่แน่ๆเป็นเรา
<laughs>
ใช่ไหมลงนี่แน่ๆ
ลงแน่
ปานออกมานี่หน่อยแต่ตัดมานี่ โอ้ยลงเอฟเฟกต์ทั้งนั้นเลยเนี่ย เอฟเฟกต์หน้าแต่เนี่ยต้องออกก่อนเพราะเราไม่เห็นปลาย
แต่เป็กไม่น่ากลัวเท่าไทยแลนด์
ไม่เหมือนใน T13 ครับ
<laughs> แล้วเข้าไปยกตูดวืบ
ยกก็ดีไว้เดี๋ยว
<laughs> ผมจะกระเด็นตกรถเลย
เอ็นข้างหัวมันเลย <laughs> เหมือนอะไรนะฟ้าสองเหรอ
<laughs> มันมีกล่องไงถ้าไม่มีกล่องไม่กล้าทำ <laughs> เดี๋ยวล่วงรถ ถ้าเกียร์หนึ่งอะมันลอยเลยเกียร์สองก็ได้อยู่เกียร์สองก็ลอยอยู่
โอ้รถมันแรง
<laughs> นะเกียร์สอง แต่เกียร์สอง <laughs> แต่เกียร์สองมันต้องปิดแล้วกระแทกใหม่ เอ้ยถ้าถ่วงอะถ้ามีคนถ่วงมันจะง่ายขึ้น <laughs> เหมือนพี่ฟ้าไม่เอามาแกล้งไงก็ไม่รู้อะ <laughs> แต่ไม่เคยขี่สองคนขี่ไม่ค่อยได้หรอก ไม่เคยขี่ที่นี่ด้วย ตรงนี้ใบไม้ พอได้อยู่ ถ้าไม่พับเยอะพอได้อยู่
โหลื่นเชียวไอ้ถ้าไปลงตรงแถบสีมันลื่นมาก
ถ้าที่เนี่ยพอได้อยู่แต่ว่าถ้าเอียงเยอะไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อมันดูลื่นมากเลย
แต่ว่าตรงใบไม้อ่ะลื่น CBR500 แล้วก็ CBR250 ส่วนเราเป็น CB750 ไม่มี R CB750 Hornet ไม่เคยเอาคันนี้มาขี่จิมเลย ปิด traction ก่อน กลัว traction ตัดเดี๋ยวแปะ พี่ฟาร์มไปอย่างเร็วเลย <laughs> ไม่ทันแล้วเนี่ย พอขี่จริงๆก็ไม่ทันนะ ไม่ทันเลย เสียว ลืมลืม ลืม ขี่ไปก็เสียวไปยังต้องมาจำทางอีก
มันซับซ้อนอยู่นะมันต้องวนกลับทางเดิมด้วยทำได้เหรอ
เออ <laughs> มันจำได้แบบ
วะหรือว่าตามทางไปงั้นอะ
ลางๆแบบไม่มั่นใจอ่ะ
อืม
เออแสดงว่าเนี่ยพี่ฟาร์มเหมือนพี่ฟาร์มจะวนเต็มรอบกว่าแสดงว่าเมื่อกี้น่าจะวนผิดตั้งแต่นู่นเลย
อืม
แล้วก็มาผิดตรงนี้อีก
ลายมันดูยาก มันไม่ได้แบบมันต้องย้อนกลับทางเดิมด้วยจริงๆอ่ะมันก็เลย
อ่า
มันอาจจะไม่ยากสำหรับเขาเลย
ไม่พอไปขี่แล้วเสียวด้วยไง
<laughs> ไม่ค่อยได้ขี่ด้วยเนี่ย
ตอนวนเลขแปดอ่ะไม่ชินไม่เคยขี่คันนี้ไง
อ๋อ
โคตรกลัวเลย
เออไม่ต้องฝืนหรอกค่อยๆนั้น
<laughs> เออ ไม่รู้ดิแต่เหมือนรู้สึกเหมือนเดี๋ยวนี้ขี่ช้าลงขนาดต่อให้เป็นขี่150นะก็รู้สึกว่าช้า
เรา
เหมือนมันกลัว
งานมันงานประจำมันก็ intense ขึ้นทำนู่นทำนี่มันก็เนาะมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะความกังวลในใจมันเยอะขึ้นแล้ว
เออ ใช่ใช่แต่พี่ฟาร์มแกขี่เหมือนเดิมเลยเร็วเหมือนเดิมเลยอะ
แกก็ drop ลงมาหน่อยเหมือนกันนะคงไม่ค่อยนี่
แต่ก็เร็วเร็วแบบ
ก็เร็วอยู่ดี
เออแบบทิ้งเลยอะ
ใช่ ความกังวลในใจแกไม่มีอะไรอะอืม
อ๋อ <laughs> เร็วนะเนี่ย
อ้าวเข้ามันเหรอ
ใช่ใช่ผมวนไม่ครบไง พอไปขี่อีกทีหนึ่งลืม
ลึกพร้อมแล้วบอก
พร้อมครับ
3 2 1เริ่ม
โอ้ช้ามากเลยตรงเนี้ย ใช่ ผมไม่ได้วนผิดใช่ไหม
ไม่ผิดครับ แต่เองเกือบพี่เห็นอยู่ว่าเอ๊ะมีตรงนั้นทีหนึ่งเอ๊ะทีหนึ่ง
141พี่ฟาร์ม131 ห่างกัน10 วิเลยไกลมาก เดี๋ยวก็ กลับ เตรียมตัวกลับหมายถึงว่าไม่ได้กลับหรอกแค่ออกจากสนามเฉย แล้วก็เดี๋ยวน่าไปเที่ยวต่อ อ๋อให้เราตามทาย 500 เจน 1ดำกระแดง เตมันก็ยังขี่เร็วอยู่นะก็ไม่ได้แย่นะเนี่ย อาจจะมีบานลายบ้างนิดหน่อยแหละเข้าใจได้ ก็ยังขี่ดีอยู่ <laughs> จะหลอกให้เตวน แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วสรุปไม่ได้ไปเที่ยวไหน <laughs> นั่งเมาท์มอยกัน เพราะว่า เวลามีน้อยไม่อยากกลับมืดกัน